งานสมโภชและนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเมืองกุสินาราประเทศอินเดีย ด้วยการจำลองขบวนอัญเชิญพระพุทธสรีระหลังพุทธปรินิพพาน ที่ศาลวโนทยานไปยังมกุฏพันธนเจดีย์สถานที่ถวายพระเพลิง เพื่อให้ชาวพุทธทั่วโลกได้เจริญพุทธานุสติรำลึกถึงการสูญสิ้นไปของพุทธสรีระเหลือไว้แต่พระธรรมวินัยที่เป็นศาสดาแทนพระองค์ พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาที่มีชาติกำเนิดเป็นมนุษย์ พระบรมสารีริกธาตุจึงเป็นประจักษ์พยานของพระมหาบุรุษที่ทรงค้นพบความจริงอันรู้แจ้งในวิธีการดับวัฏทุกข์และทรงบอกหนทางนี้เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่มนุษยชาติ
จากการที่ขันธ์อายตนะธาตุของพระองค์เนี่ยหรือของพระอรหันตสาวกเนี่ยท่านนิพพานก็คือดับโดยไม่มีส่วนเหลือ ท่านพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว เมื่อมีพระธาตุเป็นสักขีพยานเพื่อจะทำให้เราท่านทั้งหลายเกิดความเชื่อมั่น เมื่อเกิดความเชื่อมั่นแล้วเราจะได้ตั้งมั่นในการที่จะฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าหรือคำสอน เมื่อเราศึกษาคำสอนฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจะได้ปฏิบัติตามเขาเรียกประพฤติธรรมตามสมควรแก่ธรรมหรือประพฤติธรรมตามสมควรแก่โลกุตตรธรรมก็เริ่มตั้งแต่สรณคม ศีล สมถะ วิปัสสนาญาณเพื่อจะรู้ถึงอริยมรรคอริยผลและเข้าสู่พระนิพพานตามองค์ของพระพุทธเจ้านั่นเอง
ในคัมภีร์พุทธศาสนากล่าวถึงพระบรมสารีริกธาตุมีสันฐานลักษณะดุจมะลิตูม แก้วมุกดา และผงอุไร ทั้งมีพันสองประเภท ได้แก่ นวิปกินหาธาตุคือส่วนที่ไม่แตกกระจาย และวิปกินหาธาตุคือส่วนแตกกระจายเล็กที่สุดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด และยังมีพระบรมสารีริกธาตุลักษณะกระดูกมนุษย์ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินเดีย อันเป็นสักขีพยานในพุทธประสงค์ที่ทรงอธิษฐานไว้ก่อนดับขันธปรินิพพาน เพื่อให้ศาสนาของพระองค์แพร่หลาย ผู้ที่เกิดมาภายหลังไม่ทันเห็นพระองค์เมื่อยังทรงพระชนอยู่ จักได้กระทำการสักการะบูชาเพื่อเป็นกุศลแก่ตนเอง
การเสด็จครั้งนี้เป็นพระราชประสงค์ที่ต้องการมาโปรดนะครับพวกเราลูกหลานคนไทยนะครับให้ว่าอย่าลืมนะว่ารากเหง้าของเราทุกคนเกิดมาแล้วศูนย์เพราะฉะนั้นเราควรจะเป็นยิ่งที่จะต้องเคารพในความดีงามแล้วก็มีความเคารพในหลักธรรมะนะครับอันนั้นก็คือเป้าหมายที่ท่านได้วางพุทธปณิธานเอาไว้ การเกิดเป็นมนุษย์ยากยากมากเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมาแล้วทำชีวิตของเราให้มีความสุขให้มีคุณค่าและยกระดับจิตใจของเราขึ้นสู่เรียกได้ว่าอริยบุคคลชั้นต้นให้ได้